สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับผม วันนี้พงก็จะพามารีวิวโรงแรมที่พงมาพักที่สงขลานะครับ ชื่อโรงแรม เอ พี Place and Service Apartment นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าตำรวจชายแดนสงขลานะครับ อ่าโรงแรมนี้ก็ ไม่ใช่โรงแรมห้าดาวนะครับผม แต่ว่าพงคิดว่า เอ่ออยู่ใกล้กับตำรวจชายแดนนะครับ น่าจะปลอดภัยนะครับผม อ่าโรงแรมนะครับก็คืนราคาอ่าคืนละราคาคืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวจะดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เดี๋ยว ตามพงไปดูในคลิปกันเลยครับนี่ฮะ ทางเข้าก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ดูไม่หรูหราหมาเห่านะครับ นี่ฮะตรงข้ามกองบังคับการ ตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่นะครับผมเนี่ยทางเข้าก็ไม่ได้หรูหราหมาเห่านะครับ ก็ดูเก่าๆนะครับลองลองดูครับลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวกันนะครับผม นี่ครับผมก็มีที่จอดน่าจะเป็นทั้งรายเดือนรายวันนะครับผม นี่ที่จอดน่าจะเป็นรายเดือนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคสวัสดีสองครั้งแล้ว ยังไม่มี พนักงานต้อนรับนะครับ นี่ฮะรายวันห้าร้อยเก้าสิบบาท หกร้อยห้าสิบบาทเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่ฮะ สำหรับนี้ก็เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับผมก็มีทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับน่าจะเป็นห้องพักรายเดือนแล้วก็เป็นทั้งห้องพักรายวันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยมีน้องเหมียวด้วยครับ ชื่ออะไรครับผม เมียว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  เมียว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  อืมเมียว เมียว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 ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรฮะ ผูกคอแดงเนี่ย อืมชื่ออะไรนะครับชื่อน้องฝ้าย
น้องฝ้าย
น้องฝ้ายน้องฝ้ายรับแขกด้วย อืม
ต้อนรับมาก
ครับผม จ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับสองร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
โอเค ได้ครับสองร้อยเก้าสิบมีค่าอะไรอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ น่ารักจังนะน่ารักจังไม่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 เช็คเอาท์เท่าไหร่ครับไปเช็คเอาท์กี่โมงครับเนี่ย
ไม่เกินสิบสอง
โอเคก็ มีลิฟต์นะครับ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปนะครับชั้นเจ็ดศูนย์แปดได้เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ชั้นบนสุดเลยครับ พนักงานต้อนรับบอกว่าจะอยู่ฝั่งไหนดีนะครับ ฝั่งทะเลหรือว่าฝั่งภูเขานะครับ อ่าผมเลือกฝั่งทะเลแล้วกันครับ ตื่นเช้ามาจะได้เห็นทะเลนะครับ โอเค ชั้นเจ็ดครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ โอเค ถึงแล้วครับผม ไปกันเลย ชั้นเจ็ด เจ็ดศูนย์แปด นี่ฮะ เจอเจ็ดศูนย์สองนะครับ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์หนึ่ง โอเค แม่บ้านกำลังทำความสะอาดนะครับ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า โอเค งั้นก็เจ็ดศูนย์แปดแล้วกันครับ โอเค ครับผม นี่ฮะ ก็เป็นบรรยากาศห้องนะครับ ก็หอมดีครับ อืม ไม่อับครับผม ก็เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ทั่วไปนะครับ มีตู้เย็น อ่ะ ตู้เย็นก็เปิดไปแล้วครับ น้ำสองขวด อ่ะ โอเค มีทีวีนะครับ โอ้โห ดูดิครับ ชุดทีวีหรูหราหมาเห่ามากเลยครับผม อ่ะ โอเค อาจจะไม่ครบเซต ไม่ อ่า หรูหราหมาเห่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ลองดูครับ โอเค โอเคครับ สะอาดดีครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะครับ อ่ะ ปิดประตูก่อนละกัน อ่ะ เปิดไฟ อ่ะ ไฟหนึ่งดวงนะครับ เดี๋ยวขอไปเปิดด้านนอกก่อน รับลมก่อนนะครับ นี่ รับลมก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวชมข้างนอกก่อนแล้วกันครับ เปิดแล้ว อ่ะ ทางนี้ก็จะเห็นทะเลนะครับผม นี่ ทะเล ทะเลครับผม ก็น่าจะเอาไว้ชมตอนเช้าเนาะ พระอาทิตย์ขึ้น ครับผม อ่ะ กลับเข้าไปข้างใน ก็เดี๋ยวพาชมห้องน้ำแล้วกันครับ อ่า ห้องน้ำ โอ้โห ห้องน้ำก็สว่างดีครับ นี่ มีหน้าต่างเปิดออกรับลมด้าน ด้านนอกเลยนะครับ ปกติจะเป็นด้านข้าง อ่ะ โอเค โอเค น้ำอุ่นครับ อ่ะ รับลมได้เต็มที่ครับ โอเพนเต็มที่เลยครับ อ่ะ โอเค ครับ มีอะไรให้บ้างเนี่ย ยาสระผม หมวก ท่านบัตรนะครับ ที่ให้นะครับ แปรงสีฟันอะไรอย่าง อ่า ยาอะไรนะ สบู่อะไรนะ ก็เตรียมมาเองนะครับ อ่ะ โอเค ที่นอน ที่นอนก็ อ่าโอเค ที่นอนบอกว่าที่นอนแข็งก็แข็งจริงครับ นอนแข็งนะครับผม ผ้าห่มอ่าไม่ใช่ครับผ้าเช็ดตัว หมอนครับ อ่ะหมอนก็นุ่มอยู่ครับ แต่ที่นอนแอบแข็งนิดนึงครับผม ก็โอเคครับ รวมๆห้าร้อยเก้าสิบบาท นะ แต่ไม่มีอาหารเช้านะครับผม ก็เดี๋ยว ผมก็จบการรีวิวคร่าวๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็สนใจก็ มาพักได้นะครับผม ก็ไม่แพงมากครับ ที่พงพัก โรงแรม เอ พี Place and Service นะครับผมก็ อย่างว่าแหละครับ ก็อยู่ตรงตำรวจชายแดนนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความปลอดภัยนะครับผม หวังว่าคืนนี้จะนอนหลับฝันดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้พงก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ